ร้านอาหารเกาหลีสุดพรีเมียม เชฟชื่อดังอย่าง Baek Jong won ลองชิมรสชาติอาหารเกาหลีแท้ๆแอบบอกว่าตอนนี้เขามีโปรสุดปัง จะมีอะไรบ้างตามฟ้าฟรีมาดูกันเลย วันนี้ฟ้าอยู่ที่ร้านบอนก้าสาขาสยามดิสคัฟเวอรี่เป็นอีกหนึ่งร้านโปรดของฟ้าเลยค่ะ ใครหาร้านอาหารเกาหลี ร้านปิ้งย่างที่มีความพรีเมียม บอกเลยว่าต้องมาที่บอนก้านี่แหละ ตอนนี้เขากำลังมีโปร เซ็ตคู่หูเมนูใหม่ คอหมูปูดอง ในราคา 1190 จากปกติ 1440 คือบอกเลยว่าคุ้มมาก คือเมนูปิ้งย่างของเขาเนี่ยมันพรีเมียมอยู่แล้ว ที่ฟ้าสั่งมาไม่มีอะไรไม่อร่อย ส่วนเมนูคอหมูที่ว่าคืออันนี้นะคะฮังจองซัน คอหมูที่แบบนุ่มมาก หั่นมากำลังดีเลยค่ะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป ทานแล้วจะมีความกรึบๆยิ่งทานกับน้ำจิ้มยิ่งอร่อย สมแล้วที่เป็นร้านของเชฟ Baek Jong won ส่วนปูดองซีอิ๊วหรือว่าคันจังเคจัง หน้าตาน้องคือแบบน่าทานสุดๆ ไข่ปูฉ่ำๆเยิ้มๆ มีข้าวยำสาหร่ายมาให้ด้วยค่ะ สาวกปูดองถูกใจสิ่งนี้ มาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสมาก คือใครหาร้านอาหารเกาหลีรสชาติ original ที่มีเมนูให้เลือกเยอะ พนักงานบริการดี แถมในร้านเนี่ยตกแต่งสไตล์เกาหลีโบราณ ต้องมาที่บอนก้าเลยค่ะ มี 2 สาขา สุขุมวิทและสยามดิสคัฟเวอรี่